5 สิ่งแปลกๆ ที่คุณมักจะต้องเจอในเดลทุยกูล้อเล่นไอ้สัสให้คอนเทนต์นี้พักบ้างเถอะ แต่วันนี้พวกมึงอยู่กับซีรีส์ใหม่ที่มีชื่อว่า แนะนำการเล่นของแต่ละตำแหน่งและตัวละคร และตัวละครที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ D-Wolf ในตำแหน่ง Assault โดยข้อมูลเหล่านี้มาจากความคิดเห็นส่วนตัวกูล้วนๆ ถ้าไม่ถูกต้องหรือยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาด่ากูได้เลย กูพูดเล่นไม่ต้องด่ากูหรอกแค่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็พอ โดยตัวละคร D-Wolf เนี่ยจะเป็นตัวละครสาย Assault ที่มีหน้าที่อยู่ด้วยกัน 2 อย่าง 1. ป่วน site ให้เพื่อน โดยการเล่นของตัวละครนี้จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันได้ทำหน้าที่เป็นตัวล่อให้กับเพื่อนนั่นเอง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อาจจะดูเหมือนว่าตัวละครนี้เป็นเหยื่อ แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่เหยื่อ เพราะว่าเราคือ D-Wolf เป็นนักล่านั่นเอง และส่วนที่เป็นแต้มต่อของตัวละครนี้ก็คือ ulti อย่าง Motorized Skeleton เป็นสกิล ulti buff ทำให้ D-Wolf ของเราวิ่งไวขึ้นนั่นเอง และด้วยสกิลนี้นี่แหละทำให้ตัวละครอย่าง D-Wolf เป็นตัวละครที่อ้อมไปตุ๋ยข้างหลัง หรือเป็นตัวป่วน site ให้เพื่อนได้ดีเลยทีเดียว และเมื่อใดที่มึงเห็นว่าตัวละครนี้มันจะตาย มึงอย่าเพิ่งหวังว่ามันจะตาย เพราะว่าตัวละครนี้ยังมีสกิลอย่าง Tactical Smoke Grenade ซึ่งจะเป็นสกิลที่มีระเบิดควันให้ด้วยกัน 2 ลูก ทำให้ตัวละครนี้เมื่อไหร่ก็ตามมันต้องการอำพรางตัว มันก็สามารถปาระเบิดควันนี้ 2 อันแบบวงกว้างๆได้เลยทีเดียว และอย่างที่รู้กันเมื่ออำพรางตัวเสร็จตัวละครนี้ก็ต้องมีการสไลด์ตัวหนี และใช่ครับสกิลต่อไปที่กูจะพูดถึง Tactical Slide เรียกได้ว่าสกิลนี้เป็นสกิลชูโรงของเจ้าตัวนี้เลยก็ว่าได้ ประโยชน์ของมันก็บอกเลยว่ามีมากมายมหาศาล ซึ่งในจังหวะที่มึงโดนยิงแบบไม่ทันตั้งตัว มึงเองก็สามารถสไลด์เพื่อหลบในที่กำบังได้ แต่ข้อเสียก็คือมึงอย่าไปเผลอสไลด์ลงเนินนะ สไลด์เมื่อไหร่แล้วก็บอกเลยว่ามึงหยุดไม่ได้แน่นอน และถ้ายิ่งมึงสไลด์ไปในดงศัตรูเมื่อไหร่แล้วก็เตรียมตัวไปนอนเฝ้ากะลามะม่วงได้เลย 2. เป็นตัวละครเคลียร์ site ให้เพื่อน โดยตัวละครนี้จะมีสกิลอย่าง Triple Blaster ซึ่งสกิลนี้จะยิงลูกระเบิดออกไป 3 ลูก บอกได้เลยว่าสกิลนี้สามารถเคลียร์ site ให้เพื่อนได้เป็นอย่างดี และเปิดจังหวะให้เพื่อนเข้าไปทำ site ได้แบบง่ายเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการแนะนำการเล่นตัวละคร D-Wolf ในตำแหน่ง Assault และพวกมึงเป็นผู้เล่น D-Wolf ประเภทไหนลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อย แต่ก่อนจะไปกันกูขอฝากร้านเติมเกมหน่อยนะ หากใครกำลังตามหาร้านเติมเกมก็แนะนำร้านนี้เลย Redeem บริการเติมเกมราคาดีดีและโคตรถูก และถ้าเติม 100 บาทขึ้นไปมึงอย่าลืมใช้โค้ด LookingMe นะ มึงจะได้รับส่วนลดไปเลย หากใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คำบรรยายหรือไม่ก็หน้าโปรไฟล์อ๋อและอีกอย่างหนึ่งกดติดตามกูด้วย